สวัสดีครับมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมื้อนี้เอาของแซ่บมาฝากพี่น้องอีกแล้วครับมื้อนี้
อู้มีแต่ของแซ่บๆครับมื้อนี้
แม่นครับผม
มีหยังแหน่ล่ะบ่าวมื้อนี้
มีหอยจูบครับผมหอยจูบกับใส่ไงเด้อครับนี่ไง
โอ้ย นั่นน่ะ
แล้วก็มีหอยเชอรี่ครับผม
อู้คือหน่วยยักษ์
ไง อุ้ยสุดยอดครับพี่น้องซี่หัวอิ่มเล้ยครับนี่
โอ ย โซ่หัวไปพี่น้องเบิ่งกันนะบ่าว
นี่ครับเป็นไง
ปาด
ฮาร์ด
เอาสั่งเข้ามาครับพี่น้อง
เบอร์โทรครับผมศูนย์ แปด แปด หก สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า แปดครับศูนย์แปด
ครับ
แปด หก สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า แปดครับผม
ครับผม
หรือบอกก็สามารถแอดไลน์มาเลยนะครับเดี๋ยวสองบาทจะขึ้นอยู่ใต้คลิปครับผม
แม่นครับเดี๋ยวบ่าวสิขึ้นใต้คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม
แมนครับผม
โอ้รอบนี้ ไผบ่สั่งเสียดายครับผม
แมนครับมีแต่หอยไงครับหอยเชอรี่โอ้ยเนี่ยครับฝาละไงเพิ่นเต็มจมกลมเลยครับ
เอาลองแพ็คให้พี่น้องเบิ่งกันนะโลนึงได้ส่ำใด
หอยจูบครับ
โอ้ได้หลายเติบเนาะ
หลายเติบครับพี่น้อง
อืม เอาสั่งเข้ามาครับผม
โลหนึ่งประมาณนี้ครับ
ครับโลนึง
แมนครับ
ถ้าเกินไปจักหน่อยเนาะ
แมนครับผมเกินไปอยู่ครับ
ครับ โอ้
<laughs> หอยครับ
สนใจสั่งเข้ามาได้เด้อครับผม
แมนครับผม
ครับ มีเทื่อเดียวเนาะต่อปีครับผมหอยหอยครัวนี่ครับผม
แมนครับ สามารถเก็บไว้ได้โดนนะครับพี่น้อง ตามจริงเก็บไว้ได้ห้าเดือนหกเดือนแล้วครับนี่เพราะว่าเป็นเป็นหอยเขาง่ายครับหอยขัว เพราะว่าครับเป็นหอยงุ่มนี่ครับสิเก็บไว้บ่ได้บ่โดนครับผม
ครับผม
เดี๋ยวสิแพ็คกันให้พี่น้องเบิ่งครับ
หัวบักใหญ่นึงครับผม
นี่ อุ้ยหัวบักหอยเฮานี่ สุดยอดครับ
ทักเข้ามาหาสองบ่าวได้เด้อครับผม มาคักมาแน่เถอะล่ะบ่าว
หัวใหญ่แห้งครับผม
มาเบิ่งเด้อครับผม
แต่
โอ้ยก็ได้หลายเติบอยู่เนาะ
ยังไม่ทันถึงโลเลยครับนี่
อืม รอบนี้ใส่พิเศษเด้อครับผม
เมียนครับใส่ใหญ่ครับผม
นะครับ
นี่ครับโลหนึ่ง
เอาแพ็คให้พี่น้องเบิ่ง
ปาด
ป๊าด
โลหนึ่ง ได้แบบหลายครับ
หลายคักครับผม อืม
หอยเชอรี่เฮาครับ
ถ้าเข้ามาหาสองบ่าวได้เด้อครับผม
เมียนครับนี่ครับ
เริ่มสิเข้าหน้าฝนแล้วครับเริ่มสิบ่มีแล้วเด้ครับพี่น้อง
เมียนครับผม สิมีในช่วงหนาวหนาแรงเท่านี้แหละครับ
ใส่ละหอยจูบ
นี่หอยจูบ
นี่ครับหอยจูบ
หอยจูบก็มีแต่หัวแบบสุดยอดครับผม้
โอ ยคัดอย่างดีครับผม
เมียนครับ
อาจจะมีหัวหน่อยหัวใหญ่ปนกันไปเนาะแต่ว่ารอบนี้หัวใหญ่แห้งครับผม
หัวหน่อยนี่ น้อมนี่หัวใหญ่ครับผม
เอาสั่งสองบ่าวได้เด้อครับผม
เมียนครับ
ครับสั่งได้ทางไหนบ่าว
ทางเบอร์โทรคือเก้าครับผมศูนย์ แปด แปดครับหก สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า แปดครับผมศูนย์ แปด แปด หก สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า แปดครับหรือว่าก็สามารถแอดไลน์กันเลยนะครับเดี๋ยวบาร์จะขึ้นไว้ข้างล่างครับผมไลน์ครับผม
ครับผม เบิ่ง
หอยจูบนี่หัวใหญ่แห้งครับนี่
โลนึงสิได้หลายปานใดครับผม
โอ้ยแกงขันขันผู้เดียวนี่แกงสองเที่ยวครับ ของครอบครัวกินหลายคนสี่คนนะคนก็ ต้องแกงทีเดียวครับผม ว้า
อ่ะโอ้ยปานนี้ยังทันถึงอยู่ครับผม
ยังไม่ทันถึงเลยครับนี่
เอาใส่อีกเปล่าไม่หอดนะครับเลยจังหน่อยเนาะ
สีเลยไปเนี่ยครับผม
ครับผม
นี่นะครับโลนึง
โอ้ยหลายคักหลายแน่เนาะ
หลายเติบครับผม
เอาสนใจก็สั่งสองบ่าวเขามาได้ครับผม
แมนครับ
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับผม
แมนครับผมจะมีแต่ช่วง ตั้งแต่ปีใหม่มาหนึ่งกับน้ำยังไม่ทันบกเด้อครับต้องรอเดือนมกราช่วงกลางๆเดือนครับแล้วก็สี
ครับ
ฮอนนี่นะครับฮอนเดือนมีนาเมษาครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับผมเอาบักหอยเชอรี่กับหอยจูบมานำเสนอพี่น้องครับผม
แมนครับ
มีแต่หัวใหญ่ๆครับ
พี่ครับหอยหอยเชอรี่เฮาครับเห็นไหม ฝาแล้วไงเต็มจุ่มกลุ่มนะครับ
เอาที่ถุงไหมพี่น้องมึง
นี่ครับถุงละโลครับผม
มาครับมามาสั่งสองบ่าวครับผมติดต่อได้ที่ช่องทาง
เบอร์โทรครับผมศูนย์ แปด แปดครับ หก สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า แปดครับ ศูนย์ แปด แปด หก สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า แปดครับผมหรือบอกก็สามารถแอดไลน์ได้เลยครับผมเดี๋ยวสามารถจะขึ้นไปใต้คลิปครับผมไลน์ครับ
โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ
แมนครับสวัสดีครับ